ขบวนการ Sprint ที่ Google ใช้หรือแม้กระทั่งสิ่งที่ เราจะนำมาใช้ในการทดสอบ Business Model เนี่ยมีพื้นฐานมาจากสิ่งที่เรียกว่า Design Thinking ครับ ซึ่งตอนนี้เป็นขบวนการที่กำลังฮอตฮิตเลยนะฮะในโลกธุรกิจ ซึ่งเอากระบวนการ Design Thinking เนี่ยมาช่วยแก้ปัญหาต่างๆนะครับ แต่จริงแล้วกระบวนการ Design Thinking เนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งอะไรแปลกใหม่นะฮะเพียงแต่ว่าเขาได้นำเครื่องมือเขาได้นำหลักการต่างๆ เอามาประยุกต์ใช้ในกระบวนการแก้ปัญหานะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่ในวิดีโอนะฮะกระบวนการ Design Thinking ซึ่งจริงๆ สิ่งที่เราใช้อยู่ในการสร้าง business model ในในออนไลน์คลาสเนี่ยก็ล้วนแล้ว base บน Design Thinking ทั้งสิ้นนะฮะคือจากแผนภาพที่ท่านเห็นในวิดีโอเนี่ยจะเริ่มต้นจาก หกเหลี่ยมนะฮะที่มีคำว่า empathize นะฮะนั่นก็คือการรวบรวมความคิดเห็น สิ่งต่างๆที่เราต้องการแก้ปัญหานะฮะรวบรวมมาเสร็จแล้วเราก็มาสู่ หกเหลี่ยมสีเขียวก็คือคำว่า define นะฮะเพื่อที่จะมองปัญหามันคืออะไรนะฮะ framing ปัญหาให้ชัดเจนนะฮะต่อจากนั้นเราก็จะไปสู่ หกเหลี่ยมสีส้มที่มีคำว่า idea นั่นก็คือการที่จะมา brainstorm ว่าในการจะแก้ไขปัญหาที่ได้จากขั้นตอน define เนี่ยมันจะมีแนวทางอะไรบ้าง ให้มันหลากหลายมากที่สุดนะฮะท้ายสุดก็จะได้ แนวความคิดที่เป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยก็นำมาสร้างเป็น prototype prototype เนี่ยอาจจะหลากหลายมาก อาจจะเป็นกระบวนการ อาจจะเป็น mock up หรืออาจจะเป็น อะไรก็แล้วแต่ที่สามารถนำไปทดสอบในลักษณะที่ให้ลูกค้าหรือว่าผู้ที่จะได้รับการแก้ปัญหาเนี่ยได้เห็นสิ่งเหล่านั้นที่เป็นรูปธรรมนะไม่ใช่เพียงแค่การบอกเฉยๆแต่การให้เห็นขบวนการที่เป็นรูปธรรมนะนี่ก็คือขบวนการที่เรียกว่า Design Thinking ซึ่งผมขอตอกย้ำอีกครั้งว่าสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้อยู่ในหลักสูตรออนไลน์นะฮะ สร้าง business model เงินล้านด้วยกระดาษ เอ สี่ เพียงแผ่นเดียวเนี่ยก็คือเรา base บนกระบวนการที่เรียกว่า Design Thinking ซึ่งทำทุกอย่างออกมาให้เป็นแผนภาพแล้วก็หาแนวทางธุรกิจที่มันเป็นไปได้มากที่สุด สิ่งที่ผมเรียกว่า Design Thinking นะฮะ ซึ่งก็เป็นกระบวนการที่เป็นพื้นฐานในสิ่งที่เราเรียนอยู่นี้ในคลาสออนไลน์ คลาสนี้นะครับ เป็นกระบวนการที่ถูกเอาไปใช้ในบริษัทยักษ์ใหญ่ทั่วโลกนะฮะไม่ว่าจะเป็น Apple Coca-Cola นะฮะบริษัท Ford ที่เป็นบริษัทรถยนต์นะฮะ บริษัท ไอ บี เอ็ม นะฮะ Nike Procter and Gamble นะฮะ Starbucks นะฮะอีกมากมายเลยบริษัทระดับโลกเนี่ยเอากระบวนการ Design Thinking ไปใช้นะฮะซึ่งก็เป็นกระบวนการที่อยู่ในบทเรียนนี้นั่นเองนะฮะ